อ่าสวัสดีครับผมช่างหนุ่มเด้อครับผมเกษมมอเตอร์ วันนี้จีมาเล่าสู่ฟังเวฟร้อยแล้วอีกคันหนึ่ง เพื่อหาใส่พร้อมพ่วง รถเก็บงานให้ทางคันเด้อครับผม แต่ว่าอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนหมดทุกอย่างครับ ชุดสีไม่ได้เปลี่ยน ท่อไม่ได้เปลี่ยนมูนี่จะโช้คหลังไม่ได้เปลี่ยน จ้ะแต่ว่ารถเครื่องอะไรทำให้ใหม่หมด โซเลตนี่นะจ๊ะ ยางใหม่ขอบล้อใหม่ได้ครับ ขึ้นซี่ขึ้นอะไรให้ใหม่ไม่ไม่อะไรมูนี่ก็ใช้ได้หมด กระปุกไม้เอ่ยมูนี่หาใช้งาน จานดิส ปั๊มเบรกมูนี่จ้ะเครื่องก็เป็นเครื่องเวฟเวฟตัวแรกอะจ้ะ เวฟร้อยเวฟร้อย เป็นตัวเหมือนเครื่องดีมอะจ้ะ ก็ พอได้พอได้ มีแบตมีอะไรอยู่ มีไฟแบตมีครับเวลาครับก็ไม่อะไรก็ขึ้นอยู่แล้วครับ จ้ะปั๊มบนใหม่กระจกใหม่อะไรมันพอทำให้ได้ใหม่ก็ใหม่แล้วจ้ะ คันนี้ขายหมื่นสามพันห้าจ้ะ มีเหลี่ยมกับป้าย ตะกร้าอะไรก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เหลี่ยมกับป้าย ก็หาใส่พ่วงข้างไปนาไปมูลวานแห ติดต่อได้จ้ะดูได้จ้ะ ยางใหม่ดอกเต็มเต็มเลย พอได้ครับพอได้ เครื่องพาให้ใหม่เลยนะครับชุดคาร์ด ชุดคาร์ดชุด เจดีชุดอะไรก็เปลี่ยนใหม่คาร์ดก้อนคาร์ดแผ่นหมดนั่นครับ ผ่อนบนก็ทำให้หมดแล้วจ้ะ เครื่องทำให้จบแล้ว ลองสตาร์ท โชว์สาวดู พอได้ครับพอได้ นิ่มดีอยู่ หาใช้งานพอได้กลับมาดูเอาจ้ะ ท่อก็ไม่สวยหรอกแต่เป็นท่อเดิมมีพุมีอะไรอยู่ก็เชื่อมเอา หาใช้งานใส่พ่วงข้างหรือจะไปรวมก็พ่วงกันเลยครับ หมื่นสามพันห้าพ่วงสี่พันห้ารวมติดตั้งรวมไฟก็ อ่าอยู่หมื่นแปดครับผม เลือกสีก็ได้ครับสีแดงก็ได้ พก พ่วงจะเป็นโช้คโช้คใหม่นะครับ ขึ้นซี่ให้ใหม่ ล้อยางก็เป็นของมือสอง บางคนก็เป็นมือสองครับผม มีชุดแต่ว่าอะไรก็ติดตั้งให้ก็ใส่ไฟใส่อะไรให้หมดเลย เผื่อสนใจก็มาดูเอาจ้ะ หรือว่าที่ให้ ไปส่งก็ได้ครับผมทำไปส่งก็ได้ เผื่อมีพี่น้องอยากได้ ดูแลให้จะดูแลให้ เออเผื่อมีใครอยากได้สนใจก็ติดต่อมาได้จ้ะ ตั้งรถตั้งพ่วงจ้ะ ช่างหนุ่มศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าสี่หก ชุมพวงโคราชจ้า ไหนบอกไหน โอเค นี่ก็พอได้จ้ะพอได้ก็พ่นสี ดำหน่งดำด่านเพราะมันดูดีเลยจ้ะ อืมล็อกเบาะล็อกอะไรก็ยังใช้ได้อยู่ ไหนสตาร์ทดูปึ้ง อืมก็พอได้ครับนิ่มอยู่ เบิกเลยนะครับพวกกระบูอะไรก็เบิกใหม่ หัวของอะไรก็มีครบเลย โอเค โอเคครับผมสวัสดีครับผม ตอนถ่ายลองกล้องเล่นๆเด้อครับผมลอง ขาตั้งกล้องมา <laughs> ที่เวียนหัวตามครับผม ครับ สนใจก็ติดต่อได้จ้า โอเค